คุณนิพัฒน์มีเนื้อ
ครับ รายการนำเลิกจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับเนื้อมหาชนวนมหาละรวยวันนี้เราจะมาหล่อเนื้อมหาชนวนมหาละรวยกันครับวันนี้
อ๋อนะครับเป็นแบบนำเลิกใช่ไหม
ครับ ครับ เป็นแบบนำเลิกใช่ครับรายการโลหะจะเป็นนำเลิกทั้งหมดครับ
นำเลิกนะครับ อ๋อวันนี้ท่านเมตตาเต็มที่เลยนะ
ครับ ใช่ที่ท่านเมตตาบอกว่าท่านบอกทำให้ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
อ๋อฮะปั๊มก็เคยปั๊มแค่องค์เดียวอันนี้ปั๊มทั้งหมด
ครับ ใช่ ทั้งหมด59องค์เลยครับ
59องค์เป็นเนื
ทั้งหมดเลยเป็นเนื้ออ้งค์ครูครับ
อ องค์ครูนำเลิกนะฮะโอ
ใช่ครับองค์ครูนำเลิกครั้บ
ครับครับเดี๋ยวตาม
ครับ
นะตามไปดูตรงนู้น
ครับ
นะหล่อนะครับ
เก้าอี้ให้ปู่ พี่ป้อมเดี๋ยวนี่มันหลวงปู่ใส่มวลสารก่อนนะ ใส่นี่นะใส่นี่นะ
เดี๋ยวต้องบรรยายอยากถ่ายรูปภาพนิ่งไว้ไหม
ครับ เก้าอี้หลวงปู่มายัง
ผมเลือกรุ่นนี้มานะรุ่น
มวลสารครับอาจารย์
ครับ
ถ่ายวีโอหน่อยครับเดี๋ยวแป๊บนึง
นะคุณป้อมสกลฮะ
นี่เลือกรุ่นรพชมาครับ
ครับ
สวย มวลสารเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับ เพราะปู่จื่อก็เป็นสายอาจารย์ฝั้นนี่เหรียญสภาพ 100% เลยนะ ซองเดิมๆมาเลยนะครับ มาเป็นมวลสารในการจัดสร้างรุ่นนี้นะ
ครับแล้วก็
ผมเอามาให้2เหรียญเลยนะครับ
ครับแล้วก็แผ่นจานที่หลวงปู่จานเมื่อกี้นะครับแผ่นจาน
ใช่ครับ นี่เราใช้มวลสารเหรียญอาจารย์ฝั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมไหว้อาจารย์ฝั้นกัน ไหว้ขออนุญาตก่อน
ครับนะอากาศร้อนนิดนะฮะนะลูกศิษย์
เนี่ย ร่มๆเลยครับปู่ร่มๆเลยครับ
ก็มีหมวกให้ท่านนะครับนะอากาศร้อนนะ อากาศร้อนนะครับ
ร้อน
นะเดี๋ยวท่านเมตตานะครับนะ
ต้นโพด้วย
นี่ใต้ต้นโพฮะ นะใต้ต้นโพนะครับ นะ หลวงปู่ จื่อนะครับ
เดี๋ยวถือข้างๆเด้อเดี๋ยวถือข้างๆเดี๋ยวผมจะทำสายสิญจน์
ตัวสืออะไรเนี่ย สุวิทธัญจะ
มวลสารนะครับหลวงปู่ จะมี
นี่ครับมีมวลสารเหรียญ หลวงปู่ฝั้นมาด้วยนะครับ เหรียญหลวงปู่ฝั้น
มันจะรู้
ใช่ครับหลวงปู่ฝั้นอาจารย์โลครับ ครับ2เหรียญเลยครับในการจัดสร้างรุ่นนี้ครับ
ลูกแท้ ดูฟังนี่จังลูกไม่เที่ยงเลย
<laughs>
แต่ก่อนมันก็หนุ่มเดี๋ยวนี้มันแก่แล้ว
ครับ
หลวงปู่ยังหนุ่มเหมือนเดิมเลยครับ
หนุ่มที่ไหนแล้ว
<laughs> นะ
81แล้ว
แข็งแรงเหมือนเดิมเลยครับ
ตอนนี้ให้ลูกศิษย์ได้ดูทั่วโลกของปู่ฮะ
ไหนได้ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวผมมือถือผมไลฟ์สดเลย
ทำไหน ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปรอครับปู่ครับ
<laughs>
ไม่ถูกเนาะ
ครับนะหลวงปู่จื่อนะครับ
ไปพักอยู่นู่น วันพัก
นะฮะ
คนก็ไม่เห็นเลย ครับ ปั๊บหายเลย
โอ้
ที่คนมาเยอะ ไม่ได้เอาออกมา
ครับ
ดันต้นที่บอกข้างหน้าดันต้นแบบพระข้างหน้านะคัตเตอร์ที่อยู่บนเบาะนะขาวๆอ่ะ
น่าถ่ายพี่เก่งมาไลฟ์สดเหรอพี่เก่ง
ครับนะหลวงปู่
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไร
จื่อนะครับ
เดี๋ยว
ไม่นานครับปู่พอดีเผารอไว้แล้วครับ
เทหล่อน้ำเลิกครับหลวงปู่
ปู่ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ พาลูกชายถ่ายรูปด้วยหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงลูก หนึ่งสองสามโอเค
อ่ะ พ่อด้วยสิ
พ่อนั่งลง
<laughs>
ตากล้องทั้งสองเลย
ครับ
โอ้
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ร่มแดดร้อนหน่อย
ครับ
ปู่ยังไม่มองนะหนึ่ง โอเคค่ะ
ร้อนนะปู่
ร้อน
<laughs>
ร้อนในไฟโมหะไฟโทสะ
นะหลวงปู่จื่อนะครับ เดี๋ยวท่านจะเมตตาเท นะ เททองนะครับ
การงานครับปิดเอากระบวยมาใส่บนสายก่อน
มาที่น้ำตา
อ๋อ
ตานี่ก็สวยนะตา
จานนี้สวย
สวยไหมฮะ สวยฮะ
ยันหายไปตัวนึงด้วย
นะ
ยันเขียนใส่ไม้ นี่ถูกอยู่ พิษนะตามะกะสามตัว เป็นเหรียญลูกขาวหน้า
ครับ
ให้มาแค่นี้เอง มีเอามาก
อันนี้มีถ่ายถ่ายไว้ยัง ถ่ายไว้
ระวังไฟนะ
นะเดี๋ยวหลวงปู่จะหย่อนลงนะ ลงตะบวยนะครับนะที่ นำเอาไปหย่อนลงเบ้าหลอมนะครับ
กระบุงร้อนนะครับ ร้อนนะครับหลวงปู่หยิบใส่นะครับ
ห่างๆก็พอครับปู่ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ได้แล้ว เนาะ
ฮะ
บ้าน
หลวงปู่ฝั้นครับ
ถามมันอยู่
ครับใส่ไหมครับหลวงปู่
อะไรเนี่ย
อ๋อใส่ทีหลัง ปู่กระบุงร้อนครับ
ครับนะเป็นแผ่นจานที่หลวงปู่จานเมื่อกี้จาน3แผ่นทะลุเลยนะครับ
คัตเตอร์มาแล้ว
หลวงปู่หยิบธิติพัฒน์ถ่ายตอนถ่ายนี่นี่
ฮะ
หลวงปู่กำลังหยิบเหรียญจานฝั้นใส่เนี่ย
เสียดายไหมเนี่ย เสียดายไหม
อ๋อ คือถามว่าเสียดายไหมเพราะว่า
ถามตัวเองก่อนถามตัวเองก่อน
ตั้งใจทำงานนี้ให้ออกมาดีแล้วก็อยากได้มวลสารแบบสุดยอดมวลสารครับก็เลย
ถามก่อนเสียดายไหมเนี่ย
ถ้า
เสียดายไม่เอาลงเนี่ย ไม่เสียดาย
ไม่เสียดายครับ เพราะว่าตั้งใจเป็นมวลสารครับ
ดีไหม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 
ดีครับ
จริงไหม
จริงครับ
ดีดีครับ
เออ
ครับ
จริง
โอ
ไม่ให้ไม่จริงไม่
นะครับ
้
ใส่ให้หรอก
ครับ
<laughs> อันนี้จริงเลย
สาธุพี่ ปู่บอกว่าดีครับจริงครับนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปใส่มวลสารนะครับ
ปู่มันพูดอย่างนี้หลวงปู่ ดีไหมดีครับจริงไม่จริงให้เลยถ้าไม่จริงเอาคืนเลย
นี่คือมวลสารนะครับมหาละรวยนะครับ
ครับ
โอ
ก็นะครั้บ วัดนะครับ
มันไม่จริงให้มันทำไม
โอ้
นะครับเมตตา
ใช่ใช่
โอ
เนาะ
้
ครับ
อ๋อท่านถามว่าดีไม่ดีนะฮะ
ใช่
หลวงปู่ผางท่านถามว่าดีไม่ดี
ดีไหมดีครับจริง
ระหว่าง
อ๋อ
ไม่จริงครับให้เลย
นะครับ
ให้เลย
เขาบอ
โอเคนะครับใครมี
กไม่รู้ก็ไม่ให้ได้เลย
อ๋อไม่รู้อดเลย
ระหว่างรอเราหล่อ
หมดไป
โอ
หลวงปู่จือครับโอ้ดีนะพี่ป้อมทุก
้ อืม
นี่ครับบารมีหลวงปู่จือนะครับวัดเขาตาเลาะ
แต่อาจารย์ปูรู้ว่าหลวงปู่
ครับผู้มีแต่ความเมตตาครับ
อ่ะ
มันกรรมฐานให้
ครับ พี่ป้อมครับขอเนื้อเงินหน่อยครับพี่ป้อมข้างหลังครับพี่ป้อม
เรื่องเงินอยู่ไหน
มา
ข้างหลังครับ
มันกรรมฐานให้สอนหนักแน่นอยู่
อ๋อ
เออ
ครับ
นักปฏิบัติ
เราจะหล่อพระองค์นับเลิกด้วยครับเนื้อเงิน
ลองดูก็ได้ว่าอันจริงเท่าไหร่
เอาแล้วทำได้
อันนี้แท้เงินเลยนะเนี่ย
ครับเงินแท้ครับ
โอ้แท้เงินแท้ครับหลวงปู่
ครับ นี่เงินแท้ๆนะครับหลวงปู่
เจอเลย
ครับ
หนักไหมครับนี่เงินจริงๆนะครับ
นี่เงินธรรมดาเงินยวงก็มีนะ
อ๋อค่าเงินยวงแบบนี้ครับ
เงินอยู่อันนี้ครับ
ไหนไหน
เงินยวงแท่งขอเงินยวงให้ปู่ดูหน่อยครับ
เงินยวง
ครับ
ครับ ร้อนนะครับ
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ร้อน
ครับครับ
ไปเลย
ครับเดี๋ยวเอาเนื้อ
พึบลงไป
ปึ๊บเลยครับ
ร้อนตรงไหนไป
โอ้ฮะ
โอ้มวลสารเงินเป็นก้อนเลยนะครับ
ครับนี่คือมวลสารที่หลวงปู่ใส่ให้นะครับก็
อืม อืม
คำสิงหลอมนี่เด้อ หลอมเทพระนี่ครับ
ถามทำอะไรก็ถามแค่นี้ดีไหมดีจริงครับจริงไม่จริง
เอาเนื้อเงิน
อัดวิดีโอ
ให้เลย
โอ
สัก30 วิ
ถ้าไม่จริง้ไม่ให้เลย
เจ็ด
ครับอืม
ไม่
มันชอบคนจริงด้วย
อ๋อชอบคนจริงฮะ
จริงจังจริงใจเลย
ไหน
อ๋อฮะ
อัดตอนเทพัดเดี๋ยวจะขอพัด
ปฏิบัติเหมือนกัน
ให้หลวงปู่เป็นบุญนะ แล้วเกมอัดวิดีโอ
นักปฏิบัติต้องวางความตายไม่เสียดายความมี
ลุงจอขอพัดแป๊บนึง
โอ้ฮะ
ตู้คัมภีร์ใหญ่เปิดดูเอานี่
ครับ
80,000สำคัญอยู่นี่หมด
อ๋อฮะ
ดูเอาแล้วสอนเนี่ย
พัดนะครับหลวงปู่
นะ
พัดนะครับผมเคยมาสร้างพระหลวงปู่เมื่อ8 ปีก่อนครับ มากับวิทย์เนี่ยครับ วิทยาสุเรนเนี่ย
เอาเดี๋ยวแล้วทำเสร็จไปแล้ว
ใช่ครับ
เกิดเป็นคนแล้ว
ฮะ
ตอนติดผู้หญิงไอ้คนนี้
อ๋อติดแต่ผู้หญิงเหรอครับ
เดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ
ทั่วโลกนะหลวงปู่เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันดีแล้ว
อ๋อ
บอกกูว่างั้นเหรอ
อ๋อครับ อันนี้ปู่พูดเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวนี้เมียก็มาลูกก็มา
อ๋อ
ผมไม่เกี่ยวนะ
แต่วัน เป็นเข้าที่ขับมา
เออ
หมดเงินเลย
หมดเลยอ๋อ
เรื่องเขาขับ
อืม
เนาะทุกคนเลยเนาะ
อ่าฮะ
เอาไว้ให้เมียที่เงินทองใช้ในฐานเนาะ
อืม อืม
ไม่ให้ไปให้เขาหมด เนาะ
ครับ
ได้ไหม30 วิไหม
พูด
ลง story ครับ
เล่นเนาะ อย่างนั้นเนาะ
จบมายังนาที
ครับ
หลวงปู่ชอบคนที่มีศีลมีธรรม
อ๋อ
เดี๋ยวเนื้อเงินเมื่อสักครู่ครับผมจะหล่อเป็นองค์ให้เลยนะครับเป็นองค์นำฤกษ์9องค์ ครับ ให้เงิน
หลวงปู่ผางสอนกรรมฐานไม่ให้หนีเด็ดขาด
อ๋อรอถวายปู่
ครับ
วางความตายอย่างไรความมีนะปัจจุบัน
เอา
อะไรมาก็
จบไม่
อืม
เป็น
ทำงานเลย
อืม
เรา ภาวนาอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องหนี
ครับ
ปล่อยวางเลย
ปล่อยวางเลยฮะ
วางเสร็จข้ามได้เลยถ้าวางไม่ได้ก็ข้ามไม่ได้
อืม
อ๋อลุงกำลังมา
ติด นั่นแหละ
เดี๋ยว
ติด
ผมพัดให้หลวงปู่หน่อย
ไม่ติดมันบอกไม่ติด ทำอย่าไปติดติดอย่าไปทำ
ครับ
แก้ให้ตกมันสารีบุตร
ครับ
หลุดพ้นด้วยปัญญาปัญญาวิมุตติ โมคคัลลาเจโตวิมุตติ
อืม
มันเป็นเพื่อนกัน สมัยก่อน
อืมโอ้ทำอย่าไปติดนะปู่นะติดอย่าไปทำ
ติดแล้วอย่าไปทำทำไม
อืม
ทำถ้าติดก็ไปไม่ได้ดิ
อืม
หลุดก็เป็นหลุดเลย
ครับ
ติดก็ไม่หลุด
ติดก็ไม่หลุดนะ
ติดผู้หญิงหลุดที่ไหนลูก
<laughs> เออ
คิดถึงเขาอยู่นั่นแหละ
คิดถึงเขาอยู่แล้ว
นี่ไม่ติดเลย
อืม
ผู้หญิงไม่เป็นใครดูแล้วชัดๆแล้วผู้หญิงเป็นใครรู้ว่าแม่เรา
อ๋อ
ผู้ชายเป็นพ่อเรามีสองคน
วัดใหญ่มาข้างหลังเป็นเขื่อนนั่นน่ะ
อ๋อแม่เรากับพ่อ
ไปฆ่าผู้หญิงตายก็เหมือนฆ่าแม่เรา
อืม
ฆ่าผู้ชายตายคนหนึ่งก็เหมือนฆ่าพ่อเรา
อืม
ถ้ามีสองคนไม่ได้เกิด
อืม
สอนนี่ลูกทางสอน
ฮะ
อืม
จริงนะจริง
อะไรนะอย่างไรนะโอเค
ได้เต่าไปเอาแผ่นกระเบื้องมา2แผ่นที่เต่า
ดีรักชั่วและเกลียดไม่ใช่ทางหลุดพ้น
ครับ
มัชฌิมาทางหลุดพ้นสายกลางใช่ไหม
อืม
ที่รักที่ชังติดติดอยู่สองฝั่ง ส่วนสายกลางมันเหนือเขา มัชฌิมานี่สอนไปดีแล้ว
ต้องทางสายกลางนะ
ใช่ไม่งั้นไม่หลุด
มัชฌิมาปฏิปทาอืม
มันติดอยู่นั่นแหละ
ครับ
รักก็ติดเกลียดคนก็ติด
อืม ครับ
ค่ะ
รักเขาคิดถึงเขาไปละเกลียดจะไปฆ่าเขา
อื
กิเลส
ม
ติด
อ๋อ
เดินสายกลาง ดีก็ไม่รักชั่วไม่เกลียดเราเดินสายกลาง อภัยเขามั่งอภัยเรามั่งจิตจะว่าง
ครับ
ทำงั้นวุ่นวาย
อืม
ใจไม่ว่าง
พี่ป้อมไลฟ์สดนะพี่ป้อมกลางเทนะพี่ป้อม
ใจวุ่นวาย
พี่เก่งไลฟ์สด
ครับ อืม
จะดีจะสบายจะเบิกบานจะเป็นบุญรักษาบุญเอาไว้
ครับ
จะเดือดร้อนไม่สบายก็บาปตัว
อืม
เนาะ อยู่จริงนะเนี่ย
ครับ
นักปฏิบัติต้องรู้ใจตัวเอง
อืม
สอนตัวเองบ่อยๆไม่ใช่สอนแต่คนอื่น สอนคนอื่น
ไม่เป็นไร
อ่า
ไอ้คนยังสอนแต่คนอื่นไม่สอนตัวเองครูไม่สู้รู้เขาบอก
อ๋อ
เป็นครูก็จริงแต่สอนแต่คนอื่นไม่สอนตัวเองเลยไม่ได้มรรคผลนิพพาน
อะไรนะ
อ๋อ
สอนตัวเองก่อน
สอนตัวเองก่อนเนาะ
อบรมตัวเอง
อืม
จะ
พี่โทรมาหาเลยรอเจ็ด
เข้าถึงมรรคถึงผล ได้ เขาเป่าให้มันเย็น ตอนมันร้อนหรือเป่าเย็นเนี่ย
เป่าให้
เป่าร้อนแน่
ร้อน
ใช่เป่าร้อนแน่
เอาไปเทได้เลยครับปู่ครับเทนำเลิกเลยครับปู่
เดี๋ยวเลย
ครับเทเลยนะครับ
ไม่ตายห้อง
ครับนะหลวงปู่เป็นประธานในพิธีเทนำเลิกเนื้อเงินนะครับนะตอนนี้นะครับนะหลวงปู่จื่อนะครับ นี่ฮะ เทนำเลิกเนื้อเงินนะครับ
เดี๋ยวขอสองชุดนะครับหลวงปู่ชุดแรกได้5 องค์ครับ
ชุดนี้ก็ร้อนแล้ว
ครับ
สองยิ่งร้อนเลย
ครับ ต่อยิ่งร้อนครับ
ร้อนแค่นี้ไม่เหมือนไฟโมหะโทสะ
ครับ
ไฟโมหะโทสะร้อนกว่านี้
ร้อนกว่านี้ฮะ
ไม่ร้อนจะไปฆ่าคนได้ไง
อ๋อนะฮะ
ร้อน
ไฟโมหะโทสะนะครับหลวงปู่บอกมันร้อน
พระองค์แสดงไว้ร้อนด้วยไฟไฟคือโทสะ ร้อนด้วยไฟไฟคือโมหะ ร้อนด้วยไฟไฟคือโทสะ ฆ่าตัวเองก็ได้ ร้อนขนาดนั้นเลย เนาะ คนดีต้องไม่เบียดเบียน
ครับ
พุทธะแสดง ใจกลาง คนดีไปรักเขาคนชั่วไปเกลียดเขา ก็คิดไปคิดมาก็ไม่มีใคร มีสองคนแล้วพ่อแม่เราเท่านั้น
ครับ
ถ้าผู้หญิงตายก็เหมือนฆ่าแม่เราจริงฆ่า โง่แล้วกันวันนั้นเนาะ ฆ่าชายตายหนึ่งก็เหมือนฆ่าพ่อเราไม่มีสองคนจะได้เกิดที่ จริงไหมล่ะ ต้องอยู่ด้วยกันสองคน สอง แต่พระต้องอยู่องค์เดียว ผู้หญิงตัดทิ้งหมดไม่รักแล้ว ไม่เกลียดแล้ว ก็เป็นคุณแล้ว
ครับ
ทำไม่ได้
นะฮะ
คุณบิดามารดาเนี่ย อย่าไปทิ้งทำอะไรต้องตั้งนะโมก่อนนะโมเนี่ยคุณบิดามารดา นะแม่โมพ่ออันนี้เป็นแล้วถึงแค่ องค์ครับพวกนี้ มันจะไม่ตัดเลย
ยังไม่ตัดครับปู่ครับ
โอ้โหต้องตัดอีกที
ตัดครับแล้วพอเสร็จแล้วก็ไปให้ปู่จานอีกทีครับ
โอ้พระขบำ
พระอะไรครับ
พระขวัม
พระขบำ
ปิดตา
ครับปิดตา
พระโชคลาภเลย
โชคลาภ
นี่พระแห่งโชคลาภ
เราก็เรียกมาด้วย เงินทองไหลมาเทมาเด้อ ทรัพย์สมบัติของเราค่อยมา
ครับ
ได้บวกเกินหาดไม่ขาดเกินบ้าง
ครับ
ทรัพย์กำลังคือมีมาทุกเมื่อเงินคำแก้วไหลมาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงเลย ผมบอก เนาะ
ครับ
เต็มกระเป๋ามันเลยครับ เยี่ยม
สวยไหมครับหลวงปู่
สวยไหมครับสวย เขาจะเอาได้ โอ้อย่างนี้ครบเลยเนาะ พันธะพุทโธแปลว่า ผู้หลุดพ้นจากพันธะ ไม่เกี่ยวข้องใครแล้วพอ
ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
ออกมาแล้วนะ ชาตั้งให้
ครับ
ทำสิง
พันธะ
ชุดหนึ่งขอเนื้อเงิน
อือฮึ
นี่นะครับ
เงิน
ครับ ครับ จะทำทั้งหมด9องค์ครับหลวงปู่ครับ
เนื้อเงินนะครับหลวงปู่เท9องค์นะครับ
มันอยู่ในนั้นครับ ฮะ นึกว่าเอาอย่างเดียว นี่ไงก้อนนี้ไง อันนี้เป็นทองเหลือง อันนี้ ฮะ นี่ไงก้อนนี้ไง ครับครึ่งนึงนี่ไง ใช่